พอดีที่ผมเรียนกับครูบัมเขาจะเล่นอีกแบบหนึ่งอะครับ
อ๋อให้อัตลิเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ออกมาเป็นอีกรูปหนึ่งก็ได้นะครับก็โอเคครับ อืม ก็ได้ครับได้ อ่าคือจริงๆจริงๆถ้าครูจักรก็ไม่รู้โจเซกิเนาะอันนี้ก็บอกตามตรงแต่ว่าถ้า
พยายามถนัดกว่า
เป็น ก็น่าจะแลกเลย
อืม
คิดว่าคงแลกเลย
ใช่ครับที่ผมเรียนโจเซกิก็เขาให้ตัดเลยแบบนั้นแหละ
เอออาจจะแลกอย่างเงี้ยครับกินออกไปเลย
อ่า
เป็นไปได้หรือไม่ก็ต่อลงอีกทีหนึ่งได้ด้วยซ้ำต่อลงอีกทีหนึ่ง
เลิก คน มาบอกว่าพรุ่งนี้มาต้องตาม
แล้วถ้าเขาเชื่อม เชื่อมป่ะหรือต้องเชื่อมอยู่แล้วหรือว่าจับกิน
ชนะ
เปล่าครับ คือมันตามโจเซกิที่ครูบัมสอนก็คือสีดำจะเปิดปากเสือครับแล้วก็สีขาวก็จะ
เชื่อม รูปนี้ใช่ไหม
ใช่ครับขาวก็จะเดินต่อลงจากกินครับ
ต่อลงจับกิน
ดูสิ
รูปนี้ป่ะ
ใช่ครับ
คน
ถ้าสมมุติเขาไม่ต่อลงได้ไหมอะสมมุติว่าทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วข่าวไปเล่นที่อื่นดำฆ่าได้ป่ะ
ไม่รู้
อ๋อดำจะเชื่อมเดินนี่ก็เบียดป่ะ
โอ้
เป็นโค้กป่ะ
โอ้ดำกินก่อน ดำกินก่อนใช่ครับ
ใช่ป่ะเป็นโค้ก อืมเป็นโค้ก ก็เลยต้องบังคับกิน
ถ้าพรุ่งนี้ไปเจอกันไม่มาก็เล่นได้
ดังนั้นตรีกินเดินต่อลงจับกิน โอเคก็ถูกแล้ว
ต่อลงมันเหมือนเสียเซนเต้อะครูถ้าเราต่อลงก่อนมันเหมือนเสียเซนเต้แต่พออันนี้
แต่อย่างนี้ดำ
เซนเต้
ชอบดำนะ ดำไม่เร็วอะ
ไม่เคยเห็นโจนี้เลยดูดีจัง
ชอบดำชอบดำไม่รู้นะครับแต่คุณจักรว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าออกมาอย่างนี้คุณจักรว่าดำก็ไม่เลวนะครับ
Pass.
เราลอง
Remove the dead stones.
ประเมินจากแต้มดูหรือ AI ดูอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจ น่าใกล้ๆกันอ่ะต้นเกมพูดยาก
White wins.
ต้นเกมพูดยากนะครับ แต่คิดว่าเล่นกันได้แต่ก็มีอีกรูปหนึ่งนะครับอีกรูปหนึ่งก็คือรูปนี้อีกรูปหนึ่งนะครับ อันนี้เผื่อไว้เนาะ
ไม่สอบ
มันมีหลายรูปมันมีเยอะโจเซกิมีเยอะอันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เล่นได้ อันนี้อาจจะเป็นโจเซกิเก่าเนาะครูจักรก็จะเดินแบบโบราณโบราณก็จะเดินรูปนี้ อันนี้ครูจักรก็ไม่ได้อัปเดตมากนะครับแต่ว่าก็มีอีกรูปหนึ่งที่สามารถเดินได้คือเป็นรูปนี้นะครับเป็นไปได้ ทีนี้เกมจริง อือฮึ นี้ดำน่าจะตายหมดขาดทุนแล้ว ดำไม่ต้องหนีแล้วนะครับดำหนีตรงนี้ขาดทุนแล้ว คือดำเหมือนเอาเศษเม็ดมาเล่นน่ะ ไม่ดำถ้าดำหนีที่นี่คือดำแพ้แล้วเกมนี้อันนี้ไม่ต้องคิดเลย ดำแพ้ละ จริงๆจริงๆเราไม่เราอันนี้ขาวควรจะต่อนะครับ คือโดนตัดเราไม่ดำไม่ค่อยดีป่ะ ขาวไม่ค่อยดีอ่ะ ปิดก่อนเซนเต้เปล่า อ๋อไม่ใช่เซนเต้นะเอ๊ะเซนเต้เปล่า เซนเต้นะ ต้องต่อจากกินโอเคล่ะ ไอ้อย่างนี้ทีขัดกลายเป็น ดำดีแท้ เล่นได้ คือตรงนี้ดำไม่ค่อยดีแล้วทีต่อแค่นี้ขาวดำเกมนี้แย่แล้วครับ ดำเอาเศษเม็ดมาเดินยังไงก็ไม่ดี ออกมาอย่างนี้กลายเป็นดำดีแทนดี ดำดีเลยออกมาดำดีแทน อันนี้ไม่สมดุลกับโจเซกิที่เลือกนะครับ ที่นี่พอเขารับ ก็น่าจะต้องกลับมา คือถ้าเดินอย่างนี้ต้องเดินอย่างนี้ครับ ถ้าเวนี้ก็ต้องออกมาอย่างเงี้ยต้องเดินที่นี่หรือไม่ที่นี่ คือถ้าไปอยู่เป็นแบนขาดทุน ดำใหญ่
เผื่อบุญเจอเกมนี้บุญจะได้เข้าใจ
ไม่
ได้
ไม่รู้จักเขาเลย
ไม่รู้หรอก คนอื่นที่เขาเล่นแบบนี้
อ่ะ คุณไปเมกาที่มาแข่งแล้วเจอคนนี้ให้ตอนนี้
ไม่ใช่เผื่อเจอคนที่เขาเล่นสไตล์นี้ หมุนพัดลมตัวเองไป คือสุดตัว
อันนี้เบียดก่อนทีหนึ่งก็ได้นะครับตอนรับแล้วก็กระโดดออกไปก็ได้ก็พอ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาตอนหลังอนาคตเรายังอาจจะอยากแตะอย่างนี้อยากจะแอตแทกอย่างนี้ มีหลายเวที่ให้เลือกเดินนะครับแต่ยังไม่น่าใช่ตอนนี้ ทิ้งมืออย่างนี้ก็เหมือนกันจริงๆดำผิดดำต้องกดก่อน ถ้าดำเดินอย่างนี้น่าจะดีกว่า เดี่ยวเกมจริง ทีต้องระวังนิดหนึ่งเรื่อง การ การใช้ทรัพยากรบางอย่างคือเราใช้ไม่ค่อยคุ้มครับ แต่เงี้ยคือดำเนี่ยดำจริงๆถ้าถามถึงตอนนี้เป็นไงจริงๆอ่ะ ถ้าแต้มอ่ะถ้านับแต้มอ่ะครูจักว่าก็โอเคแหละดำกับขาวอ่ะครูจักว่าขาวแต้มชัวร์เยอะกว่า แต่ว่าโครงสร้างดำอ่ะน่าจะดีกว่า แล้วโครงสร้างดำตรงนี้มันมีโอกาสสร้างบ้านได้ค่อนข้างเยอะเยอะกว่า การที่ขาวบุกเข้ามาตรงนี้อันนี้ก้ำกึ่งคือ มันต้องดูว่าเขาจะจัดการกับเรายังไงสมมติถ้าเขาเดินง่ายๆแค่นี้หรืออะไรก็แล้วแต่คือเม็ดนี้เดินดีไหมเดินแต่ว่าหลังจากนี้
ควรแล้ว
ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่าตอนที่สู้มาดำก็อาจจะเดินเม็ดนี้ไม่ดี
ทำไม สั่น
แต่ออกมาเวอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยครูจักคิดว่าครูจักไม่ค่อยชอบขาว อย่างเงี้ยดำมีโอกาสกลับมาชนะคือถ้าดำกดที่เนี่ยเกมนี้ครูจักว่าดำไม่เร็ว
ไม่เกี่ยวละ
ดูดี ดูไม่เร็ว
อืม
สมมุติเดินเนาะ เดินให้รอดอ่ะเดิน ก็เดิน สร้างบ้าน
ครูจักรบอกโครงสร้างดีดูสิว่าเป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเกมนี้ครูจะคิดว่า เล่นกันได้แต่ถ้าเล่นไปจนถึงตอนที่ว่าจบเกมเมื่อกี้ครับครูจะคิดว่าดำดีกว่าแล้วขอโทษครับขาวดีกว่าเพราะขาวได้กินดำก้อนนี้เป็น key point อย่างหนึ่ง เพราะตรงนี้ค่อนข้างใหญ่กินตรงนี้ใหญ่มาก
ขอระวัง ขอระวัง
ใหญ่มากแล้วก็ดำเนี่ย บ้านดำเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเอาง่ายๆคือตอนแรกตรงนี้เส้นนี้มันควรจะเป็นเส้นของดำไม่ได้เป็นควรบ้านของดำแต่ว่าอยู่ดีดำก็เสียหายเสียแทนนี้เนี่ยเป็น two week ปุ๊บเนี่ยเม็ดเนี้ยผิด เข้ามาเม็ดเนี้ยจริงๆแล้วควรจะต้องเดินที่นี่ก่อน อย่างเงี้ยยังรู้สึกว่ามีให้ความรู้สึกว่า อย่างเงี้ย ดำมันน่าจะขาวอาจจะตายหมดเป็นไปได้ที่ต้องระวังคือคุณมี2วีคคุณต้องระวังแล้วจริงๆจริงๆถ้าถามว่าตอนนี้พอเดินที่นี้ดำเดินที่ไหนใหญ่สุดดำต้องเดินที่นี่ only one เม็ดขาวขอโทษครับ only one เลยครับเม็ดเดียว แล้วก็ต่อขึ้น แค่นี้เกมนี้ขาวอาจจะชนะ ขาวน่าจะดีกว่าเกมจริงนะครับ ประมาณนี้ครับผมมีอะไรถามเชิญครับอยากจะถามเป็นไหนพิเศษเชิญ